สวัสดีทุกท่านนะฮะ อันนี้ก็อยู่เกม Minecraft Pocket Edition ท่าน วันนี้ เราจะมาเล่น กันใน part 1ฮะ โอเคพิก โอ้โห โอเคพิกแมนอะไรอ่ะ ผมสร้างรอแล้ว pod gamertv World 088 ฮะ อันนี้ก็ไปเล่นมา ก็เลยเก็บข้าวมา หน้ากากปริศนาตาเดียว ผมใส่หน้ากากฮะ โอ้แหลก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 ถ้าแหลกก็ขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้จะเล่นง่ายกว่า เนี่ย ฮึบ ค้าง เข้าไป ฮะ ไป ไม่ต้องตัดออกก่อนครับ ฮะเนี่ยตี เดี๋ยวคุณขุดดีกว่าค่อยขุดที่หลังเดี๋ยวมันไม่ถึงตรงนี้ฮะ ใครที่เล่นมาครับก็จะรู้กันดีฮะถ้าเกิดต้นไม้สูงอะถ้าเกิดเจอแบบนี้อย่าเพิ่งทุบทิ้งต้องดูข้างบนก่อนนะฮะ ไม้ค่อยคราฟไปหลังวันนี้โอเคเสร็จต้นไม้ปลูกอะ ปลูก ดูไปอย่างนี้ที่ว่าง ก็ดีฮะขุดโลกไปเพื่อเอาเสร็จต้นไม้อะ อือฮึ อ่ะ วะ กินข้าวต่อหน้าอย่างนี้ต้องลงโทษ แหมฉันยังหลอดอาหารเต็มเลยไม่เห็นหิว ฆ่าวัวไว้เพื่อความปลอดภัย อะชึบ เนี่ยสองทีตายเฉย อ่านกันแหละกะเครื่องผมมันแหลกอะดู จริงด้วยลืมไปเลย ต่อไปก็ค้าวันนี้ฮะ เนี่ยเพิ่มมา แล้วก็คัดที่ขุด ผมจะขุดหาหินละ โอเคเจอแล้วฮะ <coughs> ครับพี่ขุดฮะ นะครับ เจอแล้วทาน ฮะ นี่เสียงประตูมันนะปะลมมันแรงฮะ ฮะ เยอะไหม ขออนุญาตขึ้นไปเอา ขึ้นไปค้าไป ก่อนนะฮะ ไฟนี่แหละ จะมืดแล้วจะมืดแล้วขออนุญาตเข้าไปอยู่ในนี้ฮะ เข้าไปอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันตอนเช้าค่อยมาขุดต่อนะฮะ ก็ขุดถ่านต่อฮะ ยังไม่ใช่ฮะ และชายสวมตาคนนั้นก็ยังเดินขุดหินไปต่อฮะ โอ้ไม่ได้มีสมเป็นชายสวมหน้ากากเลย มีแค่ตาเดียว คือคุณไม่ต้องสงสัยนะฮะทำไมหน้าดำๆนั่นไม่ใช่ ห่วงผมหรอกแค่เป็นหน้ากากเฉยๆครับ คือผมสร้างตัวไหมครับ ก็คือผมสร้างหน้ากากครับ สงสัยคุณตาชอนไพสงสัยเขาจะคิดอย่างนั้นมาก โอเค ทานคุณหมดแล้ว อ้าว นี่ช่างฉลาดมาก ฉลาดน้อยเปล่า นี่ดูครับ ที่เกียจขึ้นไปข้างบนละ ขึ้นข้างบนเดี๋ยวตายเปล่า ครับไฟเพิ่ม รอติดตัวตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวรวยหินอะไรนี้ แล้วก็ขุดไปต่อฮะ โอ้ยเดี๋ยวไปต้องใช้อันเก่าก่อน นี่บล็อกอะไรเอ่ย ขออนุญาตเปิดไฟฮะ บล็อกนี้รีบขุดเลยฮะ เดี๋ยวจะได้นั่นของดี อันนี้ผมไม่ต้อง ของนี้ผมก็ใช้เลย เพราะของพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจฮะ นี่ได้แล้ว เย้ คุณเห็นดำๆไหม เมื่อกี้อาจจะรู้นะคืออะไร คือผมจะเอาไปทำเป็นไฟแช็กได้ฮะ จะเยอะเลยนะสาวโอ้โห สงสัยจะได้ดำๆนั่นเยอะนะ โหสองอันละ คุณผมว่าผมได้เยอะมากฮะสองอันเยอะมาก แล้วเอ้ยจริงดิ ผมลืมไป ต้องไอ้นี่ก่อนฮะ เดี๋ยวพี่ทายจะเป็นเคล็ดลับในการขุดอีกไว้อีกแบบหนึ่งฮะ ต้องขุดไปอีกแบบชั้นหนึ่ง วิธีทำคือแค่เอาไฟมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขุดนี้ออกฮะไฟไอ้นี่มันก็จะไอ้นั่นแหละ เนี่ย เคล็ดลับใหม่อีกแบบหนึ่ง น่ะไฟมันเผาได้ใช่ไหมล่ะ ก็เอา หินเอาไอ้บล็อกอันนี้ออกมาใช้ ก็บล็อกอันนี้ใช้ดีเปล่าไม่รู้ฮะผมไม่เคย ผมไม่ต้องขุดละ อือฮึ ได้แล้วรออาหารรสจริงสิ ไปทำเนื้อย่างล่ะ ค้างอะขอโทษ ระวังตรงนี้แหละ เนื้อใส่เนื้อ2อันแล้วก็ใส่ไข่1ก้อน จากนั้นก็รอนะ มันก็สว่างอ่ะ ผมจะรอมันเสร็จ2ทีเลยค่อยกินทีเดียวอะ ผมก็หาเลยครับเล่นก่อน อะไรอะบล็อกอะ จะไม่ได้ครับดาบหินถ้าพวกเด็กอะครับไปเยอะนะฮะ ผลแก้วสักอัน2อัน ไหนนี่ยังเขียนเสกไม่ได้เลย เหมือนจะเสร็จนะฮะ ก็กิน อร่อย เดี๋ยวขุดหินตรงนี้นะ แค่นี้ก็อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดก็อันนี้ของเขาเก็บเนื้อไว้กันหนังฮะ ของเก็บ ของที่ยังไม่ได้ใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเช้าต้นไม้เอามาสักหนึ่งอันดีกว่าเดี๋ยวเอาไปปลูกค่ะ คนแก่ยังไม่ครบ อันนี้ก็ยังไม่ใช้ยังหาเหล็กไม่เจอ นะ ต่อ เช้ายังเนี่ย ยังไม่เช้า ผมขออนุญาตนะผมไม่ตายง่ายครับ แค่ตักไฟไว้เฉยฮะ เป็นสัญลักษณ์ของบ้าน บ้านเรามีทางขุด <laughs> เก็บของให้หมดก่อนฮะ ก่อนจะจากกันไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บันทึกยาก